ลูกเสือโลกนะฮะให้ความสนใจโดยเฉพาะขณะนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทางทั่วโลกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วเมื่อเราไปดูงานชุมนุมลูกเสือโลกที่สหรัฐอเมริกานะครับเราก็จะเห็นบูธเรื่องเรื่องเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งซึ่งเราเห็นว่าทั่วโลกให้ความสนใจเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เรากำลังดำเนินการนี้ผมก็ผมเชื่อว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับที่ทางลูกเสือโลกแล้วก็ทางประเทศไทยคงจะต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับก็คงไม่ใช่เฉพาะเมื่อเราจัดทำคู่มืออันนี้เสร็จแล้วแล้วเราจะทำเฉพาะยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนั้นผมเชื่อว่าถ้าคู่มือที่พวกเราได้ร่วมกันระดมความคิดเห็นและออกแบบนะครับมันจะเป็นคู่มือที่สำคัญนะครับที่อย่างน้อยประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่พวกเราได้มาร่วมกันทำตรงนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณคุณูปการสำหรับวงการลูกเสือไทยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเมื่อกิจกรรมนี้สำเร็จในการชุมนุมลูกเสือทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับเขตระดับจังหวัดหรือชุมนุมลูกเสือแห่งชาติก็จะมีโครงการนี้เข้าไปสอดแทรกในทุกงานชุมนุมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคู่มืออันนี้มันก็จะเป็นต้นแบบนะครับซึ่งข้างหน้าคงต้องมีการพัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นในค่ายงานชุมนุมลูกเสือต่างๆก็คงจะเอาต้นแบบที่เราสร้างขึ้นมาไปใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับส่วนที่สองในฐานะที่อยู่ในส่วนของกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติผมเชื่อว่าเมื่อเราทำโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คงจะมีการนำเสนอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติได้รับทราบว่าเรานั้นได้ทำโครงการอันนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านผอ.ลาบอกเราประชาสัมพันธ์น้อยมากหรือว่าทำแล้วไม่ค่อยมีใครรู้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผลงานของสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนที่จะทำสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นมาแล้วก็จะดำเนินการต่อไปในส่วนของที่อยู่ในสพทเองนะครับรู้สึกจะอยู่หลายหลายส่วนในส่วนของสพทเองผมคิดว่า มองกิจกรรมอันเนี้ยมันจะต่อยอดได้นะครับมองกิจกรรมนี้อาจจะต่อยอดได้เพราะว่าถ้าในส่วนของสพทเองที่ไม่เคยมีการแข่งขันทักษะลูกเสือนะครับเราก็จะมองเห็นแล้วล่ะว่าถ้าโครงการนี้ได้ต่อยอดสามารถที่ออกแบบนะครับให้สามารถที่ไป ออกหลักเกณฑ์วิธีการแข่งขัน แล้วก็สามารถที่เอาไปแข่งขันในระดับเขตระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศได้ ผมก็เชื่อว่ามันก็จะเป็นการที่จะต่อยอดออกไป แล้วก็ขยายวงเรื่องของ Scout Go Solar ออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะคงจะร่วมกันในการพัฒนานะครับ ซึ่ง ก็คงฝากไว้สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ถือว่า ทุกคนที่ทางสำนักการลูกเสือได้เชิญมา ก็คงจะเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็คงจะต้องมีการพัฒนา เพราะว่าถ้าดูแล้ว ใช้วิชาลูกเสืออย่างเดียวไม่พอ ก็คงต้องใช้วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่จะมา ปรับปรุงหรือว่าออกแบบนะครับ ในขณะนี้อย่างโรงเรียนทั่วประเทศที่อยู่พื้นที่กันดารนะครับ ชายแดนหรือเกาะแก่งเนี่ย เรื่องของโอโซล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่เราจะต้องพัฒนาให้เขามีองค์ความรู้ ขณะนี้เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังที่จะตื่นตัวเรื่องนี้พอสมควร อุปกรณ์ในการ ใช้ต่างๆพวกนี้ก็มีมากมายมากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องมีการพัฒนาเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพวกเราที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในวงการลูกเสือไทยต่อไปครับครับ ขอบคุณครับท่านผอ.ประธานครับ